ผู้ใดสิพาลูกหลานมาวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้อย่าห้ามเกิดห้ามเลทนะครับเริ่มเก้าโมงตรงทุกคนต้องลงทะเบียนแล้วก็พร้อมที่จะ พบกันนะครับเก้าโมงวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับก็ยังรับสมัครอยู่นะครับอันนี้คือผมรับบ่อันเด้อันที่จริงต่อยก็บอกว่าเออกับ confirm ไปประมาณร้อยประมาณร้อยคนไว้เนาะแต่ก็เพื่อตกหล่น บางคนแต่ละปีมันเคยมีไหมครับมีมาสมัครเล่นๆจังซี่เออ บางเทื่อมามามาลงสมัครไว้ confirm ไว้แต่ว่าพอเวลาซ้อมไปวงอื่นก็มีนะครับก็เลยเอา ก็ยังรับสมัครอยู่นะครับสำหรับผู้ใดสิมานะครับมาเป็นนักร้องมาเป็นหมอลำหรือมาเป็นแดนเซอร์ เอ่อถ้าสิมาเป็น นักร้องเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยคันเฮาฮ้องเพลงบ่ทันได้ชัวร์ปานใดเนี่ย หรือเฮาคิดว่าเฮามาเริ่มต้นเนี่ยก็ต้องเต้นนำ นะครับต้องมาเป็นแดนเซอร์พร้อมนะฮะอันที่จริงแล้วคันแม่นคันแม่นผมบ่ได้เป็นหัวหน้านี่ผมเต้นเด้ เออ นะครับมันได้ออกกำลังกายแล้วมันจริงๆคนที่เข้ามาอยู่ใหม่เนี่ยอย่ามองข้ามนะครับนักร้องคนที่จะคิดไผสิคิดว่าเจ้าของสิดังต่อไปหรือสิเป็นนักร้องนักล่ำ ต่อลำดับต่อไปนี่ต้องเริ่มต้นจากการเต้นการเต้นมันมีประโยชน์แบบใด มันทำให้เรา มันเป็นการปรับบุคลิกครับ เหตุให้เขามีเทคนิคในการ แสดงบนเวทีในการ วางสรีระร่างกายการเต้นเทคนิคการเต้นเนี่ยครูเขาสิสอนการเดินการย่างการ action แม่นบ่นะครับถ้าเขาเป็นนักร้องถ้าเขาบ่มีพื้นฐานการเต้นเนี่ยเขาออกไปมันสิเขินเด้ แม่นบ่ล่ะเออออกไปสิไปยืนร้องเพลงซื่อๆมันก็ไม่ได้สมัยนี้มันต้องมีส่วนร่วมกับกับโชว์กับแดนเซอร์นะครับ ต้องมาเต้นก่อนนะครับมาเรียนรู้การเต้นเพื่อสิเฮาสิได้มีเทคนิคในการ ยืนบนเวทีนะครับมีเทคนิคมีลีลาจะมีท่าทางสิไหมครับเออสิมาออกมายืนร้องเพลงซื่อๆอันนี้ก็ มันก็บ่ได้เนาะนะครับก็ฝากน้องๆที่จะเข้ามาในวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับห้ามเลทนะฮะสามโมงเก้าโมงเช้านะครับสามโมง เก้าโมงนะครับเก้านาฬิกาพบกันที่โดมอเนกประสงค์เดี๋ยวพี่อาร์ตเพิ่นสิจัดสถานที่ไว้รองรับทุกๆคนนะครับเดี๋ยวเฮามาเบิ่งหม่องอยู่หม่องเซานะครับหรือพ่อแม่ผู้ใดสิอยากมาส่งลูกส่งหลานก็มาได้นะฮะ เดี๋ยวมาเยี่ยมมายามกันสีเข้ามานำเด้อ <laughs> สมัยก่อนนี่ สมัยก่อนแม่ส่งไปลำ แม่ส่งไปซ้อมนำคณะ เพิ่นจังซี่สีเข้าไปนำเด้พี่น้องนะครับ สีเข้าแต่ก่อนนี่มันมันบ่ได้เอิ้นว่าปิดฤดูกาลเปิดฤดูกาลดอก นะครับคันยามจังซี่ก็อยู่นำหัวหน้าครับเฮ็ดไร่เฮ็ดนาซอยเพิ่น นะครับยามซ้อมเพิ่นก็สิว่าเอ้ามาซ้อมเพิ่นก็ซ้อมอยู่ ตารางเฮ็ดตะกี้หมอลำมันก็บ่ได้ บ่ได้มีรายละเอียดบ่ได้เป็นระบบบ่ได้เป็นอิหยังแบบคืออยู่กันแบบครอบครัวนะครับ ฮอดเวลาซ้อมก็เอิ้นกันมาหางเครื่องยี่สิบ สามสิบคนก็ซ้อมนะฮะ ฮอดเวลาว่างหาลางเทื่อหัวหน้าเพิ่นเพิ่นพาไปเฮ็ดนาจั่งซี้ก็ไปนำเพิ่นเด้พาเกี่ยวข้าวพาดำนาจั่งซี้ก็ไปซอยเพิ่นนะครับ นึ่งข้าวเป่าไฟเลี้ยงเกียกันบ่มีดอกแม่ครัว แต่กี้มีแต่เฮ็ดซอยกันนะครับแบ่งเวรกันเฮ็ด สมัยตะกี้บ่มีบ่มีแม่ครัวบ่มีแม่บ้านบ่มียามบ่มีหยังเดี๋ยวนี้หมอลำพัฒนามาไกล แฮง นะครับ อืม แต่ก่อนผมอยากเป็นหมอลำหลายผมได้ไปเลี้ยงน้อง ให้อาจารย์เพิ่น ผู้เพิ่นเป็นหัวหน้าเป็นผู้เขียนกลอนลำพร้อมนะครับก็ไปเลี้ยงน้องไปเอ่อ ไปเลี้ยงลูกให้เพิ่นไหมครับแล้วก็ไปเฮ็ดนาซอยเพิ่น นะครับ ฮอดยามนั้น ยามมีงานไปลำก็ไปลำไปลำแต่กี้ค่าโตก็บ่ได้บ่ได้ระบุเด้ อันนี้คือผมเว้าเรื่องจริงเด้พี่น้องนะครับแต่ว่าได้อยู่แล้วล่ะร้อยหนึ่งนี่คือได้อยู่แต่ว่าเพิ่นก็หาลางเทื่อเพิ่นก็ยกเอาเพิ่นเอิ้นลูกเอิ้นเต้ามาประชุมกันเนาะเฮาสิซื้อเครื่องปั่นพ่ออยากซื้อเครื่องปั่นแต่ว่าบ่มีเงินก็สิขอแฮงเฮาไปลำมื้อนี้พ่อขอเด้อขอยกไปซื้อเครื่องปั่นจังซี้ ขอยกไปซื้อสแตน ตะกี้มันสิมีสแตน อันป้ายคณะ คณะใดป้ายคณะใดเหลี่ยมนี่คือถือว่าคักแล้วเด้มันจะเป็นหูช้างไหมครับมันจะเป็นป้ายสี่เหลี่ยมแล้วก็เขียนตัวหนังสือว่าสมมุติว่าคณะลุงอีสานบันเทิงศิลป์เนาะที่ผมอยู่ลุงอีสานบันเทิงศิลป์จังซี่เพิ่นก็สิมีหูช้างที่มาปักชุดน่ะเจาะใส่ตะปูตอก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 ใส่สแตนไว้แม่นบ่ใส่สแตนไว้ให้มันเหลี่ยม นะครับพอเวลามันมันขยับเวลาลำโพงมันกระแทกใส่ป้ายสแตนเอิ้นสแตนได้ป้ายคณะตะกี้ มันก็สิเป็น เหลี่ยมยาบๆขึ้นแม่นบ่ล่ะเออหัวหน้าเพิ่นอยากได้เพิ่นว่า พออยากได้มางามแท้เห็นคณะนั่นคณะนี้เพิ่นมีเฮาคืออยากมีคือเพิ่นแท้เฮ็ดจั่งใดเงินก็บ่มีไปลำมื้อนี้พ่อขอซื้อสแตนเด้อว่าซั่นก็เฮาก็เพิ่นว่าจั่งใดเฮาก็ได้ว่าตามนะครับ คณะหมอลำตะกี้ฉากลวดลายต่างๆนี่ก็บ่ได้ค่อยได้มีอิหยังหลายเด้ครับแต่ช่วงที่ผมลำใหม่ๆนี่ก็สิมีป้ายสแตนนะครับสแตนสองฝั่ง เป็นชื่อคณะนะครับเป็นชื่อคณะแล้วก็มีผ้าม่าน ผ้าม่านนี่สิปิดทางออกทางเข้าคือคือบ่ให้คนได้เห็นเลย อยู่หมอลำแต่แต่เดี๋ยวนี้มันบ่ได้ใส่ผ้าม่านเพราะหยังเพราะว่า ใส่ก็คือบ่ได้ปิดคือสมัยก่อนตะกี้ปิดขวางไว้เลยบ่ให้เห็นแต่เดี๋ยวนี้มันมีขนมีหัวมีหางมีกระบะมีมีขนนกอิหยังสิแม่นบ่ครับมันเกะกะมันเฮ็ดให้พวกกระบะพวกขนนกนี่พังมันก็เลยแบบบ่มีผ้าม่านเออบ่ใส่บางคณะนี่คือบ่ใส่เลยแต่ว่าคณะเฮาใส่อยู่แต่ว่าใส่เป็นลายลายที่มันบ่ขวางนะครับแล้วสมัยก่อนนี่ต้องมีผ้าม่านปิดนะครับแล้วก็มีไฟบักตูมกาไฟหามัวไหมครับหน้าสีนวลอุปุบแล้วก็บ่ค่อยมีแสงสีเด้แรกๆเลยผมไปลำนี่คือเปิดไฟสว่างเล่นอย่างเดียวเปิดไฟนวลเล่นอย่างเดียวออกไปนี่หน้านวลอุปุบนะ ต่อมาก็สิเป็นไฟผ้าผ้าพันที่มันเป็นเขาสิเอาพลาสติกใสๆมันจะเป็นหลอดเป็นหลอดเล็กเห็นบ่ครับเป็นอุดหลุดเป็นคือจังเป็นเป็นอ่าเป็นซ้ำเอิ่นไว้เป็นกระบอกเป็นไฟกระบอกไหมครับเป็นไฟกระบอกแล้วที่นี่ครับเป็นซองมันจะเป็นไฟแห้ง